หุ้นเด่นของเราดีกว่าซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งในกลุ่ม จำนำทะเบียนแล้วก็กำไรออกมาดีกว่าคาดและจริงๆดีทุกบรรทัดด้วยก็คือตัว
อืม ใช่
TIDLOR
ติดล้อ
ฮะ
ใช่ วันนี้เมื่อคืนเนี่ย TIDLOR กำไรเนี่ย ดีกว่าที่เราคาด 8% นะครับ ทั้งเราแล้วก็ตลาดเนี่ยอยู่ที่ 1,400 กับ 10 ล้านนะครับ บวก 42% year บวก 9% Q นะครับ หลักๆที่เซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือตัวการตั้งสำรองหรือ Credit Cost นะครับที่ออกมาเหลือแค่ 2.2 เท่านั้นเอง เทียบกับที่เราคาด 2.6 นะครับ แล้วก็การไหลของ NPL Formation เนี่ยต่ำมากนะครับ ตอนนี้ต่ำ 200 basis point ไปแล้วนะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก 140 basis point เนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับเราเห็นการ write off ที่ช้าลงนะครับผม NPL ก็ลดลงด้วยนะครับ write off ไปประมาณหนึ่งเนี่ยก็เหลือ 1.66% นะครับ แล้ว coverage ratio ก็กลับมาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับอยู่ที่ 284% ซึ่งสูงที่สุดในบรรดากลุ่มจำนำทะเบียนนะครับ ตัวเลข 9 เดือนเนี่ยคิดเป็น 80% ของ full year forecast นะครับไตรมาส 4 คร่าวๆเนี่ยอาจจะมีOPEX เพิ่มขึ้นนะครับเป็น seasonality นะครับกำไรอาจจะมีย่อลง แต่เราคิดว่าตัว 80% ของ full year forecast เนี่ยอาจจะมี upside ได้นะครับเนื่องจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งแล้วก็ดูแล้วเนี่ย NIM momentum ยังสามารถไปต่อได้ตัว insurance เนี่ยก็เติบโตระดับ 12% year on year ได้อยู่นะครับอาจจะมี นิดพลาดนิดเดียวก็คือเรื่อง loan growth แต่ว่า loan growth เนี่ย 4.5% year 1% Q เนี่ยก็ไม่ได้ดูแย่มากเท่าไหร่นะครับเพราะคุณภาพสินทรัพย์โดยรวมดีนะครับผมก็เราคิดว่าประมาณการเราก็มี upside นะครับตลาดก็อาจจะมีการตอบรับเชิงบวกนะครับแล้วก็ แนวโน้มข้างหน้าเนี่ยต้นทุนทางการเงินถูกลงสินเชื่อแข็งแกร่งนายหน้าประกันภัยเนี่ยยังทำได้ดีนะครับผมก็ยังชอบ TIDLOR นะครับ target price 24 บาทครับผม
ครับผมถ้าเทียบกันทั้งงบ2ตัวที่ออกมาเมื่อวานก็
ติดชัดเจนว่าติดล้อ
ชัดเจนว่า TIDLOR จะดูว้าวมากกว่า
ชัดเจน
ครับ
ว้าวมากเลยใช่ครับผม
ตามนี้นะครับ